มื้อนี้กักตัววันที่สิบสี่แล้วเนาะค่ะ วันที่สิบสี่กะมื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่นก็เป็นอิสระแล้วมื้อนี้ค่ะ มีตำแตงนะคะ ปิ้งหม่ำเนาะค่ะ ผู้ใดอั่นรู้จักปิ้งหม่ำก็คือคล้ายๆปิ้งไส้กรอกนะมันเป็นหม่ำเนาะค่ะ แล้วก็ มีผักกาดขาวแต่แน่ๆพระเอกส้มผักเสี้ยน แล้วก็มีเงาะตบท้ายด้วยค่ะมื้อนี้ มากินนำกันเลยค่ะกำลังหิวเลยค่ะ มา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 แซ่บมื้อนี้แซ่บ ฮ้อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะกักตัวเป็นมื้อที่ สิบสี่แล้วเนาะค่ะมื้อสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็เป็นอิสระแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยมา มาอั่นกินให้เพื่อนๆเบิ่งอีกมื้อวานนี่หาคลิปบ่ทันค่ะหาอาหารบ่ทันเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะคะก็เลยเอาคลิปอื่นลง มีตำหมักแตงค่ะ มีหม่ำนะคะ เมื่อกี้นี่กินไปแล้วน้อยนึงอันถ่ายวิดีโอไปแล้วมันเป็นหยังมันยังเป็นกระพริบกระพริบกระพริบนะคะ เลยถ่ายใหม่ อัน มีหม่ำเนาะค่ะ แล้วก็มี อัน ส้มผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยน บ้านเฮาเนาะค่ะ มากินเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะ เพราะว่าอัน แม่เพิ่นนึ่งให้ใหม่เลยค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็ปิ้งใส่ใบตองใส่เตาให้ใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ โอ้ยจักเป็นหยังดอกถ่ายไปถ่ายมาผัดกระพริบกระพริบ บ่เข้าใจเลย ดอก งง ส้มผักเสี้ยนค่ะส้มผักเสี้ยนจริงๆต้องกินกับแจ่วปลาแดกเนาะแจ่วอันแจ่วปลาแดกบองเงื่อนน่ะ เดี๋ยวขอให้ออกก่อนค่ะสิเฮ็ดให้กินค่ะ ให้กินเองบ่อยากรบกวนแม่หลายนะคะ แต่เพิ่นเบิ่งหลานชายสองคนเพิ่นก็เมื่อยแหละค่ะ คำใหญ่ๆรสหม่ำหม่ำเนื้อ อืม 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 ฮ้อนค่ะ ออกข้างนอกบ่ได้เลย ส้มผักเสี้ยนเด้อ ส้มผักเสี้ยนนี่เอาใส่อัน ผงชูรสน้อยหนึ่งนะคะ มันสิแซ่บส้มๆเนี่ยใส่ผงชูรส แซ่บ โอ้ยโตสูงหลายอัน นั่งอยู่แล้วก็ท่วมมันนี่เบิดค่ะท่วม สูงร้อยเจ็ดสิบจ้ะ บ่ได้แม่นคนโตน้อยเลยจ้ะ ปึ๊บนั่นเหียซ้ำ อือน้ำหลาย อืม ว่าสิตำบักถั่วค่ะเอาอีกแล้วค่ะมื้อนี้นะ พ่อขับรถหาอืมบักถั่วเบิดบ้านบ่มีค่ะก็เลยกินตำบักแตง ฮ้อนหลายค่ะกินอันนี้กันเด้อค่ะน้ำเป๊ปซี่ค่ะ โอ้ย ออกไปนะอันนั่งอยู่ข้างหน้าห้องฮ้อนฮ้อน ส้มผักเสี้ยนค่ะ อืม หอมผักเสี้ยนกินกับป่นปลากับแจ่วปลาแดก ครับ ค่ะ เอาน้ำใส่พร้อมซดบัดนี้ อืม กำลังกินแซ่บๆมีแต่คนอั่นไลน์มาหาโอ้ย ขาดตอนขนาดเลย อืม มันก็ไม่ง่ายเอาธุระหลาย อืม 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 กินกับแจ่วบองกับบนนี่เลยจ้ะเนี่ย สุดยอด อืม กันแข็งกันเหรอของเปิดแอร์เนาะ อืมอืม มันขาดตอน กินน้ำเป๊ปซี่ก่อนค่ะ มันร้อนหลายค่ะ ขนาดเปิดแอร์ได้ยังเหงื่อออกเป็นคนเหงื่อออกหลายค่ะ เจ้านาย เจ้านายมันจะโดนเสื้อผ้าป้า เจ้าคุณครับ เดี๋ยวจะโดนเสื้อผ้าแม่ลูก ถ้าจะอาบ ถ้าจะว่ายน้ำเอาราวเสื้อผ้าแม่เข้ามา หืม อืม ส้มผักเสี้ยน นี่แล้วค่ะมุมคำใหญ่ๆล้วนแล้วค่ะ เอาคำสัมผัสละ ต้องนั่งย่ออะไรนี่ค่ะ ต้องนั่งอันหลังโกงอะไรนี่บ่ซั่นแหละหัวเกินอัน หัวเกินกล้อง ส้มผักเสี้ยนคำใหญ่ๆ โอ้ ตัวนี้มันอยากงาอาหารแข็งเลยนะ เอาออก อืม มื้อนี้อิ่มแล้วค่ะ ตอนถ่ายอยู่มัน <sighs> เห็นนั่นเห็นนี่นะคะมันเลยแบบ บ่แม่นนะคะ กินอันนี้ก่อนค่ะ ถ้ากินน้ำก่อนกินข้าวมันจะอิ่มเร็ว ถ้าไผอยากลดหุ่นเด้อค่ะบ่แม่นกินน้ำเป๊ปซี่เด้อค่ะ กินน้ำเปล่านะคะ กินน้ำเปล่าก่อนกินข้าวนะคะ กินไปเลยแก้วหนึ่งสองแก้ว บัดไปกินข้าวแล้ว มันจะอิ่มเร็วจ้ะ นี่เห็นบ่คะอิ่มแล้ว เอามางอกกันเนาะ จักหน่อย อืม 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 หวานหวาน เมื่อวานนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนี่ยนะคะก็เลยบ่มีคลิปลง ก็เลยหาคลิปเก่ามาลง อิ่มแล้ว กินน้ำก่อนกินข้าวมันเลยอิ่มจ้ะ เดี๋ยวสักพักแล้วมันสิหิวอีก ล้างให้เด้อจ้ะเนี่ย ซื้อมาต้องล้างก่อนเด้อจ้ะจึงกิน เพราะว่าจักไผมันจักผ่านมือไผหยังแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาซื้อของมา กินเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังค่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เหมือนมันเคิกอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันย่อยนะคะ ก็กินอีกอันนี้บ่ได้เอาไปถิ่มมันไสแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยเด้อค่ะ อั่น คลิปบ่เป็นตาแซ่บก็เข้ามาเบิ่งให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ กำลังใจดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณจะได้มีกำลังใจต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ